สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาสาวกของ Isuzu นะครับ ย้อนเวลากลับไปดูนะครับว่า PPV ของ Isuzu เนี่ยครับทำมากี่รุ่นแล้วนะครับ และแต่ละรุ่นเนี่ยครับมีรูปร่างหน้าตายังไงกันบ้างนะครับ และมีออปชันที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ จากรุ่นตัวที่ผ่านมานะครับ ย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเจ้า Mu-X นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการนะครับ หล่อเท่ smart แล้วก็ทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ออปชันต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าเทียบกับคู่แข่งก็สูสีกันนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ นะครับ ที่มีการเปิดตัวของเจ้า Mu เซเว่น นะครับ ที่พัฒนามาจากกระบะ นั่นก็คือเจ้า D-Max นะครับสำหรับเจ้า Mu เซเว่น นะครับ เปิดตัวในปี สองพันสี่ นะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือครับเบาะแถวที่สามนี่กว้างครับ สามารถนั่งได้จริงนะครับ มีทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อนะครับ กับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้านะครับ ช่วงล่างรุ่นนี้ยังเป็นแหนบอยู่นะครับ และถัดมาอีกหนึ่งปีครับ เจ้า Mu เซเว่น ก็ได้มีการ minor change เล็กน้อยนะครับ โดยการเปลี่ยนกระจังหน้าให้มีลายนูนลวดลายนูนขึ้นมาครับ เป็น สาม มิตินะครับ แล้วก็มีการเพิ่มออปชันนะครับ นั่นก็คือเพิ่ม ดี วี ดี แล้วก็ภายในเป็นลายไม้นะครับ และเพิ่มสีขึ้นมาก็คือสีดำมุกแล้วก็สีขาวมุกนะครับ ในปี สองพันห้า นะครับ ปี สองพันหก ครับ เจ้า Mu เซเว่น ได้มีการ minor change ครั้งใหญ่ครับ เพราะว่ายอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกและก็ภายใน ในส่วนของภายนอกครับก็ได้มีการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ครับ โดยการเพิ่มเลนส์โปรเจคเตอร์เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าทรงใหม่ครับ และเปลี่ยนกันชนด้านหลังใหม่ ในส่วนของภายในก็มีการเปลี่ยนหน้ากากแอร์จากทรงเหลี่ยมเป็นทรงกลม พร้อมทั้งเพิ่มเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แล้วก็หน้าปัดเรือนใหม่แบบเรือนแสง และ Isuzu Mu เซเว่น ครับได้มีการ Minor Change มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในปี สองพันแปด สองพันเก้า และ สองพันสิบ และล่าสุดครับในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็ได้มีการ Minor Change ครับตัวพิเศษออกมาและ Mu เซเว่น ได้ออกตัวพิเศษออกมาครับในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ และร่างสุดท้ายครับของ Mu เซเว่น ในปี สองพันสิบสาม ครับก็ได้มีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งมามากพอสมควรครับในปี สองพันสิบสี่ ช่วงเดือนตุลา Isuzu ได้เปิดตัว PPV รุ่นใหม่ All New Isuzu Mu-X ที่มาพร้อมออปชั่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกภายใน ทำให้เจ้า Isuzu Mu-X ในปี สองพันสิบสี่ นี้ ไม่ทิ้งเค้าโครงเดิมของเจ้า Mu เซเว่น ไว้เลย และราคาค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท และในรุ่นท็อปสุดในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ หก รุ่นใหญ่แล้วก็ ห้า เฉดสี สำหรับเครื่องยนต์มีให้เลือกอยู่ สอง ขุมกำลังได้แก่ สองจุดห้า เทอร์โบ และ สามจุดศูนย์ เทอร์โบ และในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการ Minor Change ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง มีการปรับเปลี่ยน รูปร่างหน้าตาภายนอกและก็ภายใน พร้อมทั้งเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก สองจุดห้า เทอร์โบ เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power มีการปรับเปลี่ยนทั้งไฟหน้าและก็ไฟท้าย ให้มีความหรูหรามากขึ้น และภายในที่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในปี สองพันยี่สิบ ช่วงเดือนตุลาคม Isuzu ได้เปิดตัว All New Isuzu Mu-X ขึ้น โดยเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นที่แรก มาพร้อมกับออปชันที่ว่าจัดเต็มมากๆเลยครับสำหรับ Mu-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็ภายในครับที่ดูหรูหรา รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็ถือว่าให้มาเยอะกว่ารุ่นที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ทำเอาตลาดรถยนต์ PPV ของบ้านเราต้องสั่นสะเทือนทั้งวงการ เพราะออปชันที่ให้มาไม่ได้น้อยหน้าคู่แข่งแต่อย่างใด โดยความหรูหราทั้งภายนอกและก็ภายใน บวกกับออปชันที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า มีให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสี ขุมกำลังมีให้เลือก สอง ขนาด หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power และ สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยกล้องคู่หน้า เอ ดี เอ เอส และเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน และระบบตัดกำลังอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ในส่วนของภายในอุปกรณ์ อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นจอสัมผัส เก้า นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay มาพร้อมกับภายในที่ดูหรูหราเบาะสีน้ำตาล Coolmax ซึ่งระบายความร้อนได้ดี และเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและฟังก์ชันเบรกออโต้โฮลด์ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติสามารถแยกซ้ายขวาอิสระได้ และกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนจะมีที่ฉีดน้ำอยู่ที่ก้านน้ำฝน และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของเจ้า Isuzu Mu-X ตั้งแต่ตัว Mu เจ็ด จนถึง Mu-X ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ เข้าไปติดต่อหรือทดลองขับที่โชว์รูมใกล้ๆบ้านท่านได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ